ไม้กางเขน ความหมายคือ ชายหญิงใดฝันเห็นเครื่องหมายกางเขนศาสนาคริสต์หรือไม้กางเขนที่ปักบนหลุมฝังศพ ทายว่าจะได้ลาภหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หน้าที่การงาน การซื้อขายจะดีขึ้น เงินทองโชคลาภ เลขเสี่ยงโชค สี่ศูนย์สี่สี่ หนึ่งสี่ สี่สี่ศูนย์ สี่สี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ด ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอบคุณค่ะ